สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะมารีวิวหลุยส์ซัวเรสนะครับนั่นนะเสียงหล่อซะด้วย เราจะมารีวิวหลุยส์ซัวเรสนะครับผม กับร่างแรกดราก้อนบอลฟรีนะครับ เป็นตัวที่หน้าแรกเหมือนกันนะครับ หน้าแรกหน้าแรกเก่งครับถ้าเท้าขวานะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อายุ สามสิบหก ปีนะครับ อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังเก่งนะครับ สไตล์การเล่นของเขาคือ Deep Lying Forward นะครับ เป็นตัวกองหน้าที่จะลงมาช่วยเกมรับเกมอ่าเอาง่ายๆคือมันจะมาลงมาช่วยช่วยเกมรับด้วยครับ ลงมาช่วยครับ ลงมาต่ำต่ำหน่อยนะ มาดู stat ข้างในกันเลยดีกว่าครับ เกมรุก แปดสิบสี่ นะครับ ครองบอลเลี้ยงบอลนี่ยังไม่เขียวนะครับ ยังไม่เขียว ยังยังเหลืองๆส้มๆอยู่ ถือว่าประคองตัวเองได้ครับ จบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ลูกฟรีคิก แปดสิบเอ็ด ลูกโค้ง แปดสิบสาม ยิงโค้งพอได้อยู่ พอได้อยู่ต้องบวกกับ skill ด้วยนะครับ แต่จบสกอร์เริ่มคมละ เรามาดู speed กับ speed ต้นไม่เร็วนะครับ ไม่เร็ว Kicking Power ก็ยิงไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่ความแข็งเขาของเขานะครับ ของหลุยส์ซัวเรสเนี่ยมีครับ เพราะบวกกับ balance คือโดนชนก็ไม่ล้มครับ แข็งอยู่ ขนาดเท้าขวาแล้วเท้าซ้ายก็เล่นได้ครับ ในจังหวะที่มีโอกาสก็ยังพอยิงได้ครับ ตีนซ้าย skill ครับโห skill double touch ไม่มีว่ะ sole control ก็ไม่มี เลี้ยงบอล skill เลี้ยงบอลอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมีนะครับ พวก sole control เอ่อ double touch พวก flip flap อย่างเงี้ยเล่นท่าหน่อยแบบหลอกคู่ต่อสู้นะครับ แต่ยังมีเรื่องยิงลูกโค้งนะครับครับ behind and turn แบบ fake shot กลับหลังไปข้างนี่ยังได้อยู่ครับ ยังกลับยังทำได้อยู่ยังทำได้อยู่ มียิงไซก้อยด้วยครับ ถือว่าเก่งมี special spirit ด้วย fighting spirit อืมมี special ได้ไง ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันในเกม ตอนนี้เราก็เจอเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอดู line up ทีมตรงข้ามหน่อยอุ้ยเดโอเมสซี่เป็นนำทัพเลยครับ ดุมเบเล่ครับ องตวนกริซมัน เอ่อ คิมมิด อีกข้างๆชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ จอร์จินโญ่นะ โอ้โห ดูสำรองหน่อยดิ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแพ็คทีมชาตินะครับผม แพ็คที่ซื้อ แพ็คอาร์เจนตินากับแพ็คฝรั่งเศสนะครับวิมีสเปนไอหลงมาตัวหนึ่งนะ
Sino porque se enfrentan dos equipos con mucho orgullo, con mucho amor propio, que nunca entregan menos que el cien por ciento sobre el campo de juego.
สวัสดีครับหลุย ส์ซัวเรส จ่ายให้มากับ กุนโดกัน กิลี่ ลูก สูตร ไม่ได้ครับผม
Por eso también hay tanta gente en el estadio ofreciendo un marco realmente
เอาเมสซี่ อืมซัวเรสฉีกไม่ได้ครับ
espectacular. Un formidable estadio, de los más impresionantes en esta parte del mundo.
เอาเมส ซี่ยังตามมาเอาบอลได้อยู่ครับ เจ้าหนูยาเมา
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
อ้าวติดเตโอนะครับ อองตวนกิบมัน เจ้าหนูอย่าเมา
Messi decide abrirla por la derecha.
คามาเมงก้านี่ก็ตามมาเก็บทุกลูกจริงๆ
Salen de contragolpe. El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
อืม จ่ายบอลติดโจตินโยนะครับ
Griezmann.
เมสซี่มา
La filtra la carrera. Ahí está el remate.
โอ้โห จับบอลจังหวะแรกแล้วยิงเลย นี่ดูถูกประตูผม
Ese fue un excelente pase en profundidad.
เกินไปนะเนี่ย คิดว่าจะเข้าง่ายๆหรือ
Joao Gómez estuvo muy lúcido
มาร์ติเนสโยนมา ครับ
al momento de iniciar la carrera y propiciar ese excelente pase profundo.
ตากุต้า ฮันเน่วิ่งเข้ามาแล้ว
Buena maniobra.
วิ่งเข้าพวด เอ้ย
¿Qué hizo?
ไม่น่าติดเล่นเลย
¿Dónde la perdió? Allí avanza con todo. Gran oportunidad.
โอ้โห โดนหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับทุกคน
Gol, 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 gol,
ไม่น่าติดครึ่งเล่นเลย
gol, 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 gol!
ประตูแรกจากเรดิโอเมสซี่ฝั่งเขานะครับ
¡Enorme definición! ¡Viva el fútbol!
รีโอเนลเมสซี่ดิรีเรดิโอเชนซี่เลย
¡Qué definición, amigos! ¡Y qué jugada! Sencillamente extraordinario.
Velocidad y habilidad, dos componentes letales ante una defensa demasiado pasiva.
มาครับโดนลูกแรกเราก็ยังไม่หวั่น ครับ พอดินี่ จ่าย
No tardaron mucho en abrir el marcador.
ไม่ผ่านไอ้ไม่ผ่านนะครับ
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
โซเลส อย่าเมา อย่า เมา
Excelente control de la pelota.
ใจกลับ โอ้ติด
Estamos viendo un equipo que no ha perdido la concentración al ponerse por detrás y eso es positivo.
เอ้าเมสซี่ขาสั้นอีกเอ้า เมื่อกี้น่าถึงแล้ว นะ
Ahora veamos qué pueden sacar de la situación.
เอาละครับเมสซี่ทำชิงไปโซเลสโซเลสไม่วิ่ง
Gundogan. Envío profundo a la carrera.
เลย บาเบ้
Mbappé.
วิ่งหน่อย
La tira larga cerca del área. Ojo que la defensa está mal parada.
นะครับเขาแทงยาวมาครับ
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
แต่ติดคอสตาคูต้าของผมก่อนครับ
Gundogan. Beckenbauer.
อืม ทำชิงไม่ได้ครับติด
La abre al sector izquierdo. Buen pase. Maldini. Corta el pase y tranquiliza. Messi. Pases rápidos y precisos.
เล่นใจเย็นเก่งมากใจเย็นแต่ เก่งทั้งตัวเลย
Así es como se juega.
เฮ้ย
La juega profunda.
วันนี้นี่ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
Dembélé que la controla. Linda pelota, qué bien lo vio.
โอ้ยเกือบหลุดนะครับเมื่อกี้เมสซี่เขาพลาดจ่าย นะครับ
Siempre está bien ubicado para recibir. A ver si la aguanta. Griezmann. Jorginho. Gran pase a través.
เอาละเม สซี่พลิกยิง
Messi, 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 Messi.
ติดครับผมติดบล็อกครับดิเนตโยนไปก่อน
Una habilitación exquisita, pero no pudo ser.
เกมนี้ตึงเกมนี้ตึงเปี้ยเกมนี้ตึงเปี้ ย
Se lamenta y razones no le faltan. La jugada era sencilla, pero letal. Desmarque, pase a la carrera y definición.
หักจะยิงเหรอจะ หักยิงเหรอ
Solo falló lo último.
Messi. La juega en largo.
โยนยาวไหม แทงโซเล ส
Ah, qué lindo lo que hizo.
โอ้ยโซเลสโซเลส ยิง เลยละกันติดเอ็มบัปเป้
Ahí está el gol de Suárez.
ซ้ำไม่ได้ครับประตูเขา
La verdad, iba a ser un verdadero golazo, Diego.
โอ้ยกระโดดออกมาเก็บบอลก่อนนะครับ
Arrancó
โซเลสโซเลสยังมีลูกลูกดื้อลูกชน
con pelota dominada y no había manera de pararlo.
ที่ดีนะฮะ
Una corrida perfecta.
โซเลส เอา
Lástima que no tuvo puntería.
ดื้อดื้อดื้อไม่ยอมครับไม่ยอม มา
Messi.
เจ้าหนูยาเมา
La tiene pegada al botín.
ตักไม่ได้ครับโอ้คาวามิก้ามามาสกัดอีกแล้ว อุ้
Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca
ย จบ ครึ่งแรกกับสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์
el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
ครับ โอ้ตึงมากตึงมาก
Se ha terminado la primera parte.
แค่ครึ่งแรกก็ยังตึง มาก
Ambos equipos se retiran al vestuario.
เปลี่ยนก่อนเลย
Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia
ซากุต้าออกเอาเบนไว้ลงเลยครับแล้ว ก็เอา
sigue siendo mínima.
มาราโดน่ามา
Bueno, las cosas no, no salieron como lo tenían previsto,
ก็เป็นกองหน้า สายนี้ใช่ปะ
pero no tienen por qué alarmarse, tienen tiempo suficiente para reaccionar.
ไม่ต้องลง มาช่วย ยืนบนไป เริ่มครึ่งหลังครับ เมสซี่ใจครับคิมิด อยู่ยังไงคิมิดแทงกับเมส
Comenzamos a vivir los segundos cuarenta y cinco minutos.
ซี่ เอาละตอกส้นกลับมาจอร์จินโญ่อุ้ย อุ้ยจังหวะนี้แทงเห
Les quedan cuarenta y cinco minutos para revertir la situación.
รอแทงเหรอจะวิ่งเหรอ
Tendrán que tomar riesgos, por momentos tendrán que ir
ผมก็ แทงบนได้นะ ครับกาวิมก้าอย่าวิ่งทัน
con más corazón que fútbol.
เอ้าหลุด
Pero la diferencia es mínima, ¿eh? Lo ideal sería empatarlo durante los primeros minutos.
โอ้ย speed ติดติด speed ติดเยอะไปหน่อยฮะติดลมบนเยอะไปหน่อย คิดว่าจะพลาดนะครับ เอ็มบัปเป้จะโฉบละ
Llorente. Es un pase que rompe la defensa.
อุ้ย อองตวนมาว่ะให้กับ คิมิดคิมิด
¡Qué bien se escapó! Bien interceptado.
เอา
Estaba muy atento para cortar.
กลับกลายเป็นดีซะงั้น
Saca mal ese lateral y pierde la pelota.
วันนี้โยนมาก่อนครับซัวเรส
¡Qué regalo!
โอ้เอ็มบัปเป้ไม่น่าวิ่งฉีกอย่างนี้เลยจน โยใจครับให้ประตูครับคือประตูมา
Pase atrás al arquero.
แล้วหน้าผมต้องมงได้นี่ไงเสือเตี้ยปะล่ะ
Firme y atento para despejar.
เสือเตี้ยปะ ล่ะ
La abre por el sector derecho.
ชิงก่อน
Allí va interviniendo para cortar ese avance y tranquilizar. Maradona.
โอ้ จ่ายไม่ถึงสักลูกเลยครับ
Camavinga. No, muy flojo el pase.
สุเรศสุเรศคืนคืนแล้วก็ยิงลูก
Pasó muy bien.
นี้โอ้ย
Suárez, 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 Suárez. ¡Sí! ¡Golazo!
พลิกครับพลิกแล้วยิงครับ
¡Golazo!
พอเข้าข้อแล้วก็ยิงเต็มข้อแล้วก็ซะล่อเต็มแข้งครับ
Es una verdadera demostración de coraje.
หนึ่งประตู ต่อศูนย์จากหลุยส์ซัวถังครับ
No están dispuestos a entregarse.
Impresionante.
เอาใจติด นะครับ
La puso en un lugar inalcanzable.
ใจติดนะครับพลิกครับใช้ความหนาเป็น ประโยชน์ครับ
La colocó bárbaro, pero bárbaro, bien lejos del arquero,
ใช้ความหนา เป็นประโยชน์ครับ เตโอเตโอเต โอยังไง
como tiene que ser. No sé si la quiso poner ahí, eso, quién lo sabe.
ผมก็ช่างทางนี้ครับวูดพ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 ูด พลิกพลิก
Pero de todas maneras fue un gran gol.
ไม่ฟาวอ่ะ
Señoras, señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos.
เอา ยังได้อยู่ครับ
Se veía venir el empate.
เอา
Era cuestión de tiempo para que se reflejara en el marcador.
เอา อะไรเนี่ยสองคนเนี่ย
Nadie se lo veía venir esto. Un final para el infarto.
พลิกก่อนครับ
El Manchester United se pone a tiro para sorpresa de todo el estadio.
ชี้ไป แทงมาอย่าเมาวิ่งฉีกไหม
Abre el juego y lateraliza el ataque. Buen despeje, estuvo rápido y atento.
เอาละ ตามบอลคืนให้ได้อยู่ครับ นี่โยนมา
Abre el juego por la izquierda.
เอบาเบ้มง มงไม่ได้นะครับ
Llorente vuelve a ganarla.
ของตวนเขา มองเพื่อนแล้วเขาแทงครับ
Aquí está dominando Griezmann.
แต่จ่ายผิดแบบเออเขาเรียกว่าอะไรจัดร่างกายยังไม่ดีอยู่
Distribuye por el costado derecho.
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
โอ้ซัวเรสจ่ายให้เพื่อนเบาไปหน่อยนะครับ ลูกจ่ายเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Camavinga.
มาเป็นกล้าแทงให้เพื่อนโอเบนไว้
Vio el desmarque. Atención.
Muy, muy inteligente para recibir a espaldas de la defensa.
Jorginho. Ahí va el disparo.
ล้ำครับผมโอ้ไม่ล้ำก็ไม่เข้าครับ
Joao Gómez. Quedó por delante del último defensor.
ถ้าเขาจับแล้วเขายิงถ้าเขาจับแล้วเขาแต่งบอลสักสอง
Offside.
Es un pecado perder así la pelota.
จังหวะนี้น่าจะเข้านะ
A esta altura, el que muestre más compostura y criterio va a ser el que tenga más chances de ganar.
ทีนี้ครับ นิด โยนยาว ไป ซัวเรสมุงได้
Camavinga estaba bien ubicado para cortar el pase. Esto se termina y todavía está para cualquiera. ¿Se animará alguien sobre el final, Diego Latorre?
ที่นี่โยน มาเอ็มบัปเป้ หักหัก หัก
Los dos lo quieren ganar, ninguno está conforme con el empate.
หักยังไงยังไง แต่กลับหลังก่อนครับ
Cuestión de ver quién arriesga más
ยกมาบาดาน่า
y a quién le queda
บน ลง
resto físico. Los dos han hecho un esfuerzo descomunal.
ตบเข้ามา เอ็มบัปเป้ ยิงเอ้ยที่ยิงจะตบให้ซัวเรสนะน่ะ
cinco, cuatro, tres, dos, uno, Mbappé. Llorente
เราจะ วิ่งแข่งกันนะครับ
intenta un pase al vacío. Cruza el balón hacia el otro costado.
อย่ามาหม่งได้ปะเนี่ยเอ้ยอย่ามาก็หม่งได้นะครับ
Dembélé.
ดุมเบเลโอ้
La orden del árbitro.
ก็จบกันแล้วครับกับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม
Se ha terminado el partido. Se ha terminado, amigos. La fiesta del fútbol.
สกอร์ นี้
No pudieron romper con el empate.
ถือว่าเป็นเรื่อง ธรรมดามากเลยการเสมอเนี่ย
Los entrenadores igualmente, imagino deben estar conformes.
ถ้าดูเปอร์เซ็นต์การครองบอล ของเราครับ ห้าสิบหกครับ
La verdad,
อัตรา การยิงนะครับ
un partido entretenido,
สามลูกเข้ากรอบสามเหมือนกันครับ
pero han empatado. Y Dieguito, ¿qué me contás del partido?
ได้จังหวะ
Como dicen algunos, cuando no podés ganar, no es malo empatar.
ช่วยไว้ของหลุยส์ซัว เรสครับโอ้โหติดดาวเรียบร้อยติดดาวที่
No era el resultado que esperaban, pero seguro que habrá varias cosas positivas para rescatar.
เรียบร้อย ดูฝั่งตรงข้ามมาเมสซี่เขา ยัง มิอาจสู้ได้
Señoras, señores, amigos del fútbol.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวหลุยซัวถัง ไม่ใช่สิหลุยซัวเรส แหม่ตบมุกเองด้วยหลุยซัวเรสนะครับผมถึงอายุเขาจะมากนะครับ อายุ สามสิบหก แล้วแต่เขาก็ยังเฟี้ยวอยู่นะครับ จับบอลหมุนหมุนหมุนแล้วยิงเต็มข้อเข้าได้ไงผมยังอึ้งเลยผมคิดว่าออกนะ ยังคมอยู่เหมือนเดิมครับผม อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆคนนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย